ส่วนวันนี้พูดถึงเรื่องแรงงานเมื่อสักครู่นี้นั่นคือแรงงานที่ไปทำงานเรื่องช้าง
ค่ะ
แต่แรงงานผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมครับ หลังจากที่วันก่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณพิพัฒน์รัชกิจประการได้เปิดนะ การเสวนาพูดคุยระดมสมองเพื่อให้กองทุนประกันสังคมมีความมั่นคงยั่งยืน เพราะว่ามันมีการวิจัยนะว่าในทางคณิตศาสตร์เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ต่อไปกองทุนเนี่ยจะเจ๊งในอีก20 ปี 30 ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นวันนี้จึงมีการสรุปหลังจากระดมสมองแล้ว รัฐมนตรีแรงงานเนี่ยเปิดเผยว่าปัจจุบันคนทำงานในประเทศไทย 24 ล้านคนอยู่ในประกันสังคม แล้วก็เป้าหมายก็คือทำอย่างไรให้คนเหล่านี้ได้รับการคุ้มครองแล้วก็กองทุนมีความมั่นคงจากการระดมสมองเนี่ยสรุปออกมาได้ทั้งหมดเนี่ย4ห้องที่มีการพูดคุยกันสิทธิประโยชน์ขยายครอบคลุมหลักประกันสังคมและให้สิทธิประโยชน์ที่เพียงพอ ให้ครอบคลุมรูปแบบการทำงานที่เปลี่ยนไป นะสร้างหลักประกันผู้ประกอบอาชีพอิสระมาตรา 40 ปรับเพดานเงินสมทบให้ได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้นนะส่วนเรื่องการแพทย์อนาคตของระบบประกันสังคมประกันสุขภาพส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคครับเอาเทคโนโลยีมาใช้เนี่ยแล้วก็ ประเด็นที่3ประเด็นใหญ่การบริหารเงินลงทุน อันเนี้ย ต้องมีกลยุทธ์การลงทุนที่สอดคล้องกับสถานการณ์ความเสี่ยงที่เปลี่ยนแปลงไปมันจะมีดอกผลงอกเงย แล้วก็ประการสุดท้ายคณิตศาสตร์ประกันภัยความยั่งยืนของกองทุนประกันสังคม ต้องเริ่มต้นจากสิทธิประโยชน์ที่เพียงพอ สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและค่าครองชีพที่เปลี่ยนแปลงไป ปฏิรูปสิทธิประโยชน์ที่เพียงพอต่อการดำรงชีพหลังเกษียณปรับเพดานค่าจ้างเพื่อสร้างสิทธิประโยชน์เพียงพอ ระหว่างการทำก่อนเกษียณนะลดต้นทุนค่าใช้จ่ายนะต่างๆนานาเป็นต้นอันนี้คือหลังพูดคุยก็เห็นแนวทางที่จะนำมาขับเคลื่อนต่อให้เกิดความมั่นคง
ใช่ค่ะ
นะ อันนี้คือเรื่องของประกันสังคมสำหรับผู้ใช้แรงงานทั้งหลาย
ค่ะ